แค่ได้ทำไข่ดาวให้ดูนะคะจะต้องตั้งกระทะเบอร์5ยังไม่ร้อนจีจะร้องเพลงให้ฟังนะคะนูมารีมีลูกแมวแมวลูกแมวแมวลูกแมวแมว นูมารีมีลูกแมวแมวลูกแมวแมวลูกแมวแมว ร้อนแล้ว เดี๋ยวต้องใส่ไข่ก่อนนะคะ โอเค ต้องเช็ดมือก่อน แล้วก็รอนิดหนึ่งนูมารีมีลูกแมวแมวลูกแมวแมวลูกแมวแมวนูมารีมีลูกแมวแมวลูกแมวแมวลูกแมวแมว
วันนี้ไข่สวยไหม
สวยค่ะ เมื่อวานไข่หกตรงนี้เลย แต่เมื่อวานแค่ได้ลองชิมไม่มีมักกี้มันไม่ค่อยอร่อย
เขย่า ลองเขย่าดูสิลูก โอเคไหม เอาวางไว้ได้แล้ว ระวังกระทะร้อนนะคะ
ระวังกระทะร้อนมันก็ร้อนมาก คุณแม่แค่ได้ทำมันเมื่อวานเล็กๆใช่ไหมคะ เราก็ให้มันไม่มี อะไร
เอาเล็กๆแบบไหน ทำอะไรลูก
โอเคเดี๋ยวต้อง
มือหนึ่งจับกระทะไว้ด้วย ระวังร้อน เสร็จยังคะไข่ดาวของเคเล่ เสร็จ
ยังต้องรออีกนิดนึงต้องเอามักกี้
เอามักกี้
ค่ะมักกี้เราลืมไป
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้เนี่ย เสร็จยัง
ตรงนี้นิดนึงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเทใส่จาน
จะต้องทำ เอาทำไปแล้ว
ระวังกระทะร้อนนะคะ ไข่ดาวน่ากินมาก
ใส่ตรงนี้เหรอคะ
ใส่เลยค่ะ
ไม่ออกอะค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะไข่ดาวของเคเล่
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะอยากลองชิมไหมคะ มักกี้